ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับสกินปืนแบบฟรีๆนะครับเป็น10สกินปืนเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้สกินปืนแบบฟรีสุ่มรหัสไม่มีเกลือราคา 49 บาทจะได้จริงไหมสุ่มในเว็บธาตุทองโซนจดทะเบียนการค้าแล้วมาสุ่มไม่มีเกลือแจกวันละ 10 รางวัลเราจะมาสุ่ม ID มา 49 บาทมี ID ทุกช่องเลยการันตีไม่มีเกลือสุ่ม 49 บาทเลยนะครับมาดูนะครับว่าเราจะคุ้มไหมจะได้ไหมนะครับทุกคนจะได้ ID อะไรนะครับเนาะโอ้โหพี่ได้ในส่วนของ ID หมัดโหดสุดเลย ID ขึ้นมาแล้วเชื่อมต่อเฟซได้เลยนะครับเข้าไปเล่นเกมโอ้โหมีหมัดจริงๆด้วยนะครับทุกคนแค่ 49 บาทเองคุ้มมากใครอยากสุ่มกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยฟรีนะครับแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับก็จะมีทางด้านของลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะแล้วก็สกินปืนเยอะแยะมากมายสกินปืนแรงนะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า GM นะครับเนาะใจดีจะแจกให้แบบฟรีๆและที่สำคัญนะครับก็สามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้นะครับในส่วนของสกินปืนแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะสอนรับแบบละเอียดเลยนะครับเนาะแล้วก็จะบอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามายังไงอัปเดตเข้ามาวันไหนต้องรับแบบไหนบ้างนะครับบางคนไม่รู้ก็อาจจะพลาดไปเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดเลยละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่จะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูก็มาทวงเพชรได้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแจกให้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับหน้าตากับกิจกรรมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นทางด้านของหน้าตาของกิจกรรมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของสกินปืนสกานะครับก็คือเป็นทางด้านของรูปโปรไฟล์โซนะครับเนาะแต่เข้าไปในกิจกรรมนะครับก็เรียกได้ว่ามีทุกปืนจริงๆนะครับเนาะแล้วก็มีทุกสกินจริงๆนะครับแล้วก็มีแต่สกิน rare ๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือ น่าเล่นนะครับเนาะรับรองเลยนะครับว่าน่าเล่นแน่นอน 100% นะครับเนาะนี่เลยนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ skin ลูกซองม่วงนะครับเนาะแล้วก็ลูกซองอื่นเยอะแยะมากมายนะครับกิจกรรมตัวนี้รับได้ง่ายๆนะครับเนาะก็คือเพียงแค่เรานะครับเนาะสะสมโทเค็นนะครับหรือว่ามีนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะเราก็จะได้นะครับในส่วนของ skin ปืนถาวรเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะกิจกรรมเล่นไม่ได้ยากนะครับกิจกรรมเล่นโคตรง่ายนะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากได้ skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะเราก็ต้องหาชิ้นส่วนหรือว่าโทเค็นนะครับเนาะก็คือวันที่อัปเดตเข้ามานะครับจะมีโทเค็นให้เก็บนะครับเนาะก็ใช้มือนะครับจะเป็นโทเค็นให้เราเก็บนะครับเนาะส่วนขวามือนะครับจะเป็นทางด้านของ skin ปืนที่ให้เราแลกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือตอนนี้ได้เริ่มในเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแจก skin ปืนแบบฟรีๆประมาณนี้นะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเขาเล่นกันไปแล้วนะครับเนาะเราก็สนุกมากๆด้วยนะครับเนาะพี่ก็แอบไปเล่นนิดนึงนะครับเนาะก็ถือว่าน่าค้นหานะครับเนาะแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าติดใจนะครับเนาะก็คือไปสืบหาข้อมูลนะครับก็คือแบบว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามี skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแต่ละเซิร์ฟแต่ละ skin จะไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็คืออย่างเซิร์ฟเรานะครับเนาะอย่างน้อยๆนะครับก็มีประมาณ10 skin นะครับเนาะแต่ไม่รู้นะครับว่าจะเป็น skin ตัวไหนบ้างนะครับเนาะก็ให้ทุกคนตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าจะเป็น skin ตัวไหนนะครับเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับพี่คิดว่าลูกซองควงนะครับเนาะน่าจะไม่มีแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็เป็น skin ปืนถาวรนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ลงไปเล่นกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะมาแลกให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือพี่ไปเล่นมาเมื่อกี้แล้วนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับก็คือเล่นง่ายๆนะครับเนาะและตอนนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถนะครับเนาะแลกทางด้านของลูกซองควงได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่สามารถแลกลูกซองควงได้แบบถาวรนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเราจะได้ถาวรเลยนะครับเนาะและไม่ต้องไปสุ่มอีกนะครับแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกนะครับเนาะก็คือเราจะได้แบบถาวรไปใช้เลยนะครับเนาะก็เป็นที่ลูกซองที่แบบว่าทุกคนเล่นกันอยู่ปัจจุบันเลยนะครับเนาะก็ลั่น2นะครับเนาะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload นะครับเนาะก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับเนาะก็คือลูกซองตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าโคตรโหดนะครับแล้วก็มี skin ปืนอื่นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เราได้เลือกนะครับเนาะแล้วก็ให้เราได้เล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะแลกให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือ ถ้าพี่จิ้ม confirm นะครับเนาะก็ถือว่าพี่ไปเป็นการนะครับเนาะแลก skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะและพี่จะได้แบบถาวรเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแลกให้ดูนะครับเนาะถ้าไม่เชื่อนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็คือพี่ชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็พี่จะแลกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนอกพี่ยังไม่มีนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะแลกเลยแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะพี่ชอบมากๆเลยนะครับเนาะยิ่งกับปืนอัพเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับว่าสู้ปืนอัพได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็แลกมาแล้วนะครับแล้วก็พี่ยังสามารถเลือกแลก skin ปืนอื่นได้อีกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็ยกตัวอย่างกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือรับลูกซองฟรีๆนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับก็รับลูกซองฟรีๆประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองนะครับที่แบบว่าพี่จะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับพี่ก็จะได้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือรับประกันเลยนะครับว่าได้ฟรีแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ฟรีนะครับก็บวก damage 1เลยนะครับเรียกได้ว่าเพิ่มความแรงนี่นะครับเนาะก็น่าเล่นนะครับก็คือให้เราสะสมโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโทเค็นที่หาได้ง่ายๆทั่วไปนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นโทเค็นที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือหาได้เลยนะครับก็เป็นโทเค็นที่แบบว่าลงไปทำภารกิจรายวัน login อะไรประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะก็ login ทำ damage ให้ได้ลงเล่น1เกมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงเล่นหมด 4 vs 4 1เกมอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นการสะสมโทเค็นนะครับเนาะให้ครบ100แล้วก็ไปแลกในส่วนของ skin ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือโคตรสุดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับส่วน skin นะครับก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับเนาะสำหรับ skin นะครับก็จะเป็นเหมือนกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า skin นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโทเค็นหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับจะได้เล่นแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตัวอื่นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังมีอีกเยอะนะครับสำหรับกิจกรรมฟรีๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับพี่ก็มารีวิวล่วงหน้านะครับเนาะก็คือกิจกรรมที่แบบว่าจะเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่ก็เลยแบบว่ามารีวิวล่วงหน้าเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับก็คือกิจกรรมฟรีๆนะครับกำลังจะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับเนาะก็เริ่มห่างหายไปแล้วนะครับเนาะทีละอย่างทีละอย่างไปแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นกิจกรรมปัจจุบันนะครับเนาะก็ รีบเล่นได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมนะครับกำลังจะหายไปแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมต่อไปนะครับเนาะเป็นกิจกรรมฟรีๆที่แบบว่าทุกคนคิดไม่ถึงแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับ บาย